สวัสดีค่ะ พบกับช่องกัญญาวีชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะมาพูด ถึง ภัยที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ ทุกคนเพราะว่า พวกเราทุกคนนี่อาจจะโดนกันบ้างแล้วก็ได้นะคะ ทุกคนเพราะแอดก็เคยโดนมาแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่า ไปเติมน้ำมันนะคะ ทุกคนไปเติมน้ำมันแล้วเข็มน้ำมันมันไม่กระดิกอะค่ะ ทุกคน เราก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะโกงนะคะ โกงน้ำมันเราหรือเปล่า สาเหตุที่เกิดก็มาจากหัวจ่ายน้ำมันนะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้นะคะมีกรมการค้าภายในนะคะ เข้าไปตรวจ สายเหนือนะคะทุกคนสายเหนือสาย ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นี่กรมการค้าภายในไปตรวจมาก็ทั้งหมด 12,500 แห่งนะคะ ทุกคนนี่แล้วก็มีหัวจ่ายเข้าไปตรวจนะคะ หัวจ่าย 200,000 นะคะ 231,892 แห่งนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปเจอที่มี พิรุธนะคะ272หัวจ่ายนะคะ ที่มีปัญหาโอ้ฟังแล้วน่ากลัวนะคะ ทุกคนนี่ที่เขาไปตรวจมาก็ไม่น้อยนะคะเขาไปตรวจมานี่ก็หลายแห่งถือว่าการทำงานของกรมการค้าภายในนี่เขาก็เข้มข้นนะคะ ทุกคนนี่เขาไปตรวจมาแล้วก็ไปตรวจเจอ แต่ว่ายังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดยังเจอไม่หมดที่ดำเนินคดีไปก็ หลายจุดนะคะ ทุกคนหลายจุดเหมือนกันนะคะ นี่เฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ทุกคนไม่เกี่ยวกับทางภาคอื่นนะคะ ดำเนินคดีไปก็มี200นะคะ72ที่นะคะ จำคุก3 ปีนะคะ ปรับ 120,000นะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ทุกคนนี่ไปพร้อมกันเลยนี่อันตรายมากนะคะ พวกเรานี่ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วทุกคนก็ต้องเดินทางนะคะ ทุกคนต้องเดินทางกลับบ้านหรือเดินทางออก ต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนแล้วการเติมน้ำมันของเรานี่ต้องเติมแน่นอนค่ะ ทุกคนทีนี้หัวจ่ายนี่แต่ละปั๊มเนี่ย นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันจะโกงหรือว่าอันไหนมันจะไม่โกง แต่ว่าเรารู้ได้ว่าพอเราเติมน้ำมันปุ๊บเราจะรู้ทันทีนะคะ ว่าเข็มนี่ เราต้องเช็คน้ำมันของเราออกจากบ้านว่าน้ำมันนี่เข็มมันจะอยู่จุดไหนใช่ไหมคะพอเราเติมแล้วน้ำมันมันไม่กระดิกอ่ะเข็มมันไม่กระดิกอ่ะทุกคนใช่ไหมเราก็ ยังกังวลใจอยู่ว่าน้ำมันของเรานี่ทำไมมันเหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะพอเติมแล้วน้ำมันทำไมเข็มมันไม่ยอมขึ้นจากที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดก็เคยเจอมาเหมือนกันก็ดังกันลั่นปั๊มเหมือนกันนะคะบางคนเขาบอกว่าเวลาเติมน้ำมันเนี่ยเราต้องไปเติมตอนโน้นตอนที่ เรา ไปเติมเอาตอนเช้าเขาบอกให้ไปเติมตอนเช้านะคะทุกคนให้ไปเติมตอนเช้าเขาบอกว่าถ้าเติมตอนเที่ยงอ่ะ น้ำมันมันจะบวมนะคะน้ำมันจะบวมแล้วมันฟองมันก็เยอะแอดก็ลองไปดูเหมือนกันแหละค่ะทุกคนลองไปเติมดู มันก็ ไม่เกี่ยวนะคะมันไม่เกี่ยวนะแอดมาแต่ว่าบางคนเขาบอกมาเลยนะคะบางคนเขาบอกเติมน้ำมันให้ไปเติมเช้าๆเราจะได้น้ำมันเต็มที่เราจะได้ไม่มีฟองน้ำมันเยอะนะแต่บางปั๊มเราไปเติมตอนเช้ากับตอนบ่ายมันก็ไม่แตกต่างนะคะแถวบ้านๆอย่างเงี้ยโอ้มีมากค่ะทุกคนมีมากนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องตรวจสอบเราก็ต้อง คอยดูอะทุกคนนะคะแล้วเราไปแจ้งได้นะคะเดี๋ยวนี้ กรมการค้าภายในเขาก็รับแจ้งเขาเที่ยวรับตรวจเขาตรวจ ทั่วประเทศไทยอะทุกคนแต่ว่าทางบ้านเรานี่บางทีมันก็ยังมาไม่ถึงนะคะยังมาไม่ถึงแต่นี่ก็ตรวจไปเยอะนะคะ ตั้ง หมื่นกว่าแล้วนะ 12,500 แห่งนะคะแล้วก็เข้าไปตรวจนี่ 231,892 หัวจ่ายนี่ก็ไม่น้อยนะคะทุกคนไม่น้อย เขาก็ยังเข้าตรวจทุกที่อะทุกคนแต่ว่าจะลงมาถึงตอนไหน บ้านเราตอนไหนหรือว่าจะมาเจอแถวบ้านเราบ้างไหมเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลานะคะทุกคนนี่ขนาดว่า ไปตรวจ มาแล้วนี่ เยอะมากค่ะทุกคนนี่272หัวจ่ายนะคะที่ดำเนินคดีไปเรียบร้อยโอ้โหฟังแล้วน่ากลัวน่าตกใจไหมคะทุกคนเนี่ยภัยใกล้ตัวค่ะทุกคนภัยใกล้ตัว เราก็ รู้ๆกันอยู่แหละบาง ครั้งก็เคยมีข่าวนะคะทุกคนเคยมีข่าวที่ว่าลงโซเชียลกันไปที่ว่าทะเลาะกันไปเติมน้ำมัน700อ่ะทุกคนไปเติมน้ำมัน700แต่ว่าเข็มมันไม่กระดิกเลยอ่ะเจ้าของรถเขาก็รู้ว่าเข็มของเขานี่รถของเขาอยู่สภาพแบบไหนไปเติม น้ำมัน700แต่เข็มมันยังอยู่ที่เดิมแหละมันแล้วมันจะเป็นน้ำมันได้ยังไงอ่ะถ้าเข็มมันอยู่ที่เดิมแล้วมันอะไรที่ออกจากหัวจ่ายอ่ะมันจะเป็นลมเหรอ มันออกแต่ลมออกเฉพาะลมใช่ไหม เนี่ยน่าสงสัยมันออกเฉพาะลมหรือว่ายังไงอ่ะเนี่ย เติม700แต่น้ำมันไม่กระดิกเนี่ย โอ้ รอบนั้นเป็นข่าวใหญ่โตนะคะทุกคนเป็นข่าวใหญ่โตมากว่า ทำไม เติมน้ำมัน700แล้วเข็มมันไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะหรือว่าปั๊มนี้เขากดยังไงหรือว่ามันออกเฉพาะลมถ้าออกเฉพาะลมนี่มันก็ไม่ได้นะมันอย่างน้อยมันก็ต้องมีน้ำมันออกมามั่ง แล้วเขาโกงกันยังไงโกงกันตรงไหนโกงหัวจ่ายยังไง อยากรู้เราก็อยากรู้เหตุผลว่าการโกงหัวจ่ายเนี่ย เขาโกงกันยังไงนะทำไมถึง ไม่มีน้ำมันเข้ามาในรถเลย เคยเติมนะคะเคยเติม ไป300มันไม่มีน้ำมันเข้ามาเลยแล้วเขาโกงยังไงอ่ะต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะมีน้ำมันเราเติม300แต่ไม่มีน้ำมันเข้ามาในถังน้ำมันรถของเราอ่ะแล้วต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะมีน้ำมันเข็มมันจะเด้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละหลายๆอย่างค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ภัยใกล้ตัวของเรานะคะ ภัยใกล้ตัวนี่มีเยอะมากนะคะบางครั้งเราเป็นคนแค่เติมน้ำมันเราไปก็เติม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 เอาเติมไปเติมมาเงยขึ้นมาดูน้ำมันที่มันขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ อ้าวไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้ที่เราเสียตังค์เติมไป300นี่ที่เขากดให้300นี่ ทำไมมันไม่มาเลยน้ำมันไม่มาเลยหรือยังไงหรือเขาโกงกันตรงไหนตรงมันมีจุดตรงไหน ที่จะ โกงเราได้นะคะก็มันเป็นที่หัวจ่ายไงคะ นี่แหละ มันเป็นหัวจ่ายเขาไปทำยังไงกับหัวจ่ายถึงไม่ให้น้ำมันเข้ามาในรถเราตรงนี้ยังเป็นข้อสงสัยนะคะเราก็สงสัยแอดก็สงสัยเหมือนกันว่า โกงกันยังไงเพราะดึกเคยแล้วค่ะ2 ครั้งแล้ว2 ครั้งแล้วค่ะแล้วก็ไม่เข้าไปเลยปั๊มตรงนั้นก็คือจะไม่เข้าไปเลยแต่ก็มีคนมาบ่นหลายคนเหมือนกันนะคะปั๊ม มีบางปั๊มที่เติมน้ำมันแล้วมันเข็มมันไม่กระดิกอ่ะมันนอนอยู่ที่เดิมอ่ะ เข็มมันนอนตายอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่กระดุกกระดิก แต่ว่าเข็มเราตายมันก็ไม่ได้เพราะเวลาเราไปเติมที่ปั๊มอื่นทำไมมันเข็มยัง มันขึ้นมา ถ้าเข็มมันตายนะคะไปเติมปั๊มตรงอื่นเนี่ยปั๊มอื่นเนี่ย เข็มมันก็คงจะไม่กระดิกอ่ะแต่นี่เข็มมันกระดิก มีปัญหาหลายครั้งแล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะมีปัญหากันหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับการไปเติมน้ำมันแล้วน้ำมันนี่ มันไม่เข้าอ่ะเติม300นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยขนาด700น้ำมันยังไม่ได้เลยค่ะทุกคนนี่แหละเตือนภัยมาเตือนภัยกันนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน